สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายพี่น้องยามแดดร้อนๆจ้ะ มื้อนี้มาในสภาพแดดร้อนๆจักหน่อยอยากเอามาให้พี่น้องเป็นแรงบันดาลใจคือคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ <coughs> ขอโทษหลายๆจ้ะถือโอกาสดีมาอัปเดต ครอบครัวแม่ทองด้วนนะจ้ะให้เบิ่งชัดๆ หลายๆคนถามเข้ามาหลาย ครอบครัวแม่ทองด้วนกับอ่า น้องทองพญา แล้วก็จะเป็นน้องสอนรามจ้ะพี่น้อง อันนี้เด้อจ้ะ นี่ แม่ทองด้วน ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ช่องชนัฐปภาฟาร์มก็จะฮู้จักดีจ้ะ แม่ทองด้วนเลาเป็นควายเล่าเก่าอีสานเฮานี่ล่ะจ้ะ สูงประมาณร้อยสามสิบถึงสามสิบสองนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็นี่คือตัวอย่างของการพัฒนาจากแม่ควายบ้านๆจ้ะพี่น้อง นี่ฝั่งขวามือของกล้องนี่จะเป็นน้องทองพญาจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่ตั้งชื่อว่าทองพญาก็เพราะว่าพี่น้องเบิ่งเอา สีแล้วจะเป็นสีทองสวยเลยจ้ะพี่น้อง น้องทองพญานี่ก็อายุหนึ่งปีสิบเดือนจ้ะ ความสูงก็อยู่ราวๆร้อยสามสิบห้าจ้ะพี่น้อง ทองพญานี่เป็นลูกสาวของพ่อทองดีจ้ะ พ่อทองดีเป็นลูกเพชรอุดร ทองพญาเท่ากับว่าเป็นหลานของเพชรอุดรจ้ะ นี่มาเบิ่งแม่ทองด้วนกันชัดๆจ้ะพี่น้อง แม่ทองด้วนนี่เราจะเป็นควายที่ว่าเป็นควายบ่สูงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าการส่งลูกของเราอ่าเทิงน้องทองพญาแล้วก็ลูกตัวน้อยนั่นแรกเกิดออกมาแปด แปดสิบเซนอัพจ้ะพี่น้อง ทองพญานี่ตอนแรกเกิดแปดสิบเซนจ้ะเป็นตัวเมีย แต่ว่าลูกตัวตัวนี้เราจะเป็นตัวผู้จ้ะชื่อว่าน้องสอนราม เดี๋ยวนี่ถ่ายให้เบิ่งเนี่ยจ้ะชื่อว่าน้องสอนรามอายุแปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนจ้ะพี่น้อง เป็นลูกชายของพ่อบิ๊กอุทัยจ้ะ ตอนนี้ก็สูงเกือบซ้ำแม่แล้ว สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง สอนราม ออกมาโชว์นะลูก ออกไปโชว์เร็วๆ ไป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 โชว์ไปโชว์ ไปไปเนี่ยจ้ะพี่น้อง น้องสอนรามจ้ะ เป็นลูกของแม่ลูกชายหล่าของแม่ทองด้วน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีเจ้าของเด้อจ้ะสำหรับน้องสอนราม น้องสอนรามนี่แรกเกิดออกมาแปดสิบสี่เซนจ้ะ แต่ว่าแม่เราก็เป็นแม่ทองด้วนนี่แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็เปิดราคาไว้หลักหมื่นมาเบิ่งเอาจ้ะ เพราะว่าควายผู้เฮามันหลาย ถ้าพี่น้องสนใจก็มาเบิ่งเอาได้ว่าสิให้เท่าใดก็มาเบิ่งเอาจ้ะ ว่าจะเอาเอาเขาไปจับสัตว์จั่งซี้ก็ได้จ้ะ ไปเลี้ยงเล่นๆเนี่ยจ้ะ อันนี้น้องทองพญา นี่จ้ะน้องทองพญา อู้งามแท้วะ น้องทองพญาแล้วสูงร้อยสูงกว่าแม่แล้วล่ะจ้ะตอนนี้กับปีสิบเดือน ถ้าเกิดอยากมาเบิ่งตัวแท้ของครอบครัวนี่กะอยู่บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่คือน้องศรรามจ้ะ เป็นตัวผู้ จังใดก็ฝากติดตามครอบครัวแม่ทองด้วนในเด้อจ้ะพี่น้อง สั้นก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้ะเบอร์โทรศัพท์ฟาร์มจะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สาม สวัสดีจ้า